ปรับ
ต้องบอกอย่างนี้
ศักยภาพการผลิต
ต้องบอกว่าเอาแล้วนะ เราจะต้องมีขวัญกำลังใจกันนะเราจะทำงานคือบางทีบางครั้งไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนี่ย ใช้ให้ให้ใจอ่ะ เมื่อให้เงินและให้ใจด้วยเนี่ยรับรองเลย คนจะทำงานมากขึ้นคนจะขยันมากขึ้น ถ้าดูทฤษฎีย้อนไปตั้งแต่สมัยที่เขาไปทดลองกันใน แหล่งแลบของ จี อี ของโรงงาน จี อี สมัยก่อนนู้นเขาพูดตั้งแต่เรื่องสมัยเฟเดริก ดับเบิลยู เทเลอร์ที่มองคนเป็นเครื่องจักรนับ การเคลื่อนไหวจากจุดนี้ไปจุดนี้ แล้วก็คิด ให้ให้ให้รายได้เป็นชิ้นของความสำเร็จของงาน ปรากฏว่า ไอ้นี่สู้อีกคนเอลตันเมโยมาไม่ได้เอลตันเมโยก็มาดูบอกว่าโอ้ ต้องมีแรงจูงใจให้คนทำงานไอ้นี่มีทั้งจูงใจแล้วมีทั้งให้เงินเพิ่มเนี่ยแค่นี้ประสิทธิภาพขึ้นไปละ แต่ว่าถ้าหากว่าอีกหน่อยเนี่ยสมมติว่ารัฐบาลก็จะเข้าไปต้องไปช่วยอีกว่า เครื่องจักรที่มีอยู่เนี่ย ล้าสมัยแล้วอยากเปลี่ยนเครื่องจักรเมื่ออยากเปลี่ยนเครื่องจักรเนี่ยรัฐบาลก็ซึ่งตอนสมัยรัฐบาลผมเคยทำเพื่อให้คนเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มคุณภาพในการผลิต เราก็จะให้ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเข้าหาแหล่งเงินกู้รัฐของรัฐได้แต่ดอกเบี้ยต่ำด้วย
อืม ครับ
เพื่อคุณจะได้ไปทำให้เครื่องจักรเนี่ยมันทันสมัย
มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งถ้าฟังดูแล้วนี่ก็คือลักษณะการที่ว่าเป็นนโยบายที่จะเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเติบโตได้จาก domestic consumption แทนที่เราจะพึ่งพาการส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เช่นในปัจจุบัน
ส่งออกก็ต้องพึ่งพา ก็ต้องเป็นต่อไปแต่ว่าอย่าทำขาเดียว ต้องทำสองขา มันเหมือนกับที่เราจะไป เล่นกล้าม ยกอยู่แขนเดียวอีกแขนนึงไม่ยก แขนนี้ก็ใหญ่แขนนี้ก็ลีบมันต้องยกทั้งสองสองทีละข้างก็ได้แต่ยกต้องทำออกแรงทั้งสองข้าง
ไม่ใช่ว่าเราเป็นเพียงแค่โรงงานผลิตออกไปแต่คนที่ผลิตสินค้าเหล่านั้นพวกเขาไม่เคยลืมตาอ้าปากนี่นี่คือทั้งเรามองว่าเมื่อคนเหล่านี้เป็นคนที่ผลิตสินค้าส่งออกไปด้วยชีวิตเขาก็ต้องดีด้วย
ถูกต้องก็คุณนั่งดูคนส่งออกรวยเอาเอาตำทับเป๊ะๆเพราะว่าคุณยังไม่ที่บ้านยังไม่พอกิน แต่ว่าทุนนี้กำลังประกาศผลรับกำไรปีนี้ ห้าพันบาทห้าพันล้านหนึ่งหมื่นล้านแต่นี่นั่งตาปิบปิบที่บ้านโอ้โห ไข่วันเคยซื้อกินวันละสามฟองตอนนี้เหลือต้องเหลือสองฟอง เดี๋ยวต้องแบ่งให้ลูกไปไปโรงเรียนอีกอะไรมันคือความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมัน คือสรุปแล้วเนี่ยถ้าอยากได้ใจคนต้องมีหัวใจให้คน เพราะฉะนั้นวันนี้การมีหัวใจเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าใจว่าเสียสละ ถ้าเสียสละเป็น เราก็จะได้รับเป็นแต่ถ้าเสียสละไม่เป็นไม่มีทางได้คนไม่เคยให้ ถ้าจะได้เขาเนี่ยมันจะได้แบบไม่มีศักดิ์ศรี ได้แบบไม่มีความรักกลับคืนมา
ครับ
นะถ้าคนรู้จักให้ ก็จะได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความรักกลับคืนมา
เป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อไหมครับถ้าเกิดเรากระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้
สมมุติว่ามันเฟ้อนะ สมมุติมันเฟ้อ ซึ่งเรา คิดว่าน่าจะไม่ไม่มีผลมากแต่มันมีผลยังไงก็ปีเดียว เพราะฐานมันปรับ
ปรับขึ้นมาปีเดียวคือคือคือ
คือการ การปรับฐานเพราะว่าเขาการคิดเงินเนี่ยเขาคิดจากของปีที่แล้ว เนื่อมันปรับฐานปีนี้แล้วปีหน้ามันไม่ได้ปรับมาก มันเป็นปรับธรรมชาติแล้วมันไม่เฟ้อ
ครับ
แต่มันจะเฟ้อก็เฟ้อเพราะมันจำปีเดียวเนี่ย
แค่ปีเดียวเท่านั้นไม่น่าห่วงอะไรมากแล้ว
ไม่น่าห่วงฮะไม่น่าห่วง
และมีการตั้งคำถามว่าทำไมอยู่ดีกลับมาใช้นโยบายการรับจำนำข้าวแทนที่จะใช้ประกันแบบที่ประชาธิปัตย์ก็ทำเอาไว้
คือประกันเนี่ยนะ มันไม่ทำให้ราคาข้าวขึ้น และยังมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการด้วย ประกันเนี่ยปรากฏว่า ทุกใครมีนาเท่าไหร่ ก็ไปอุดหนุนตามจำนวนนา บางครั้งเขาไม่ได้ไปอุดหนุนว่าคนเนี้ยทำข้าวเพื่อขาย หรือทำข้าวเพื่อกิน หรือไม่ได้ทำเลย ไม่ได้สำรวจหรอกสำรวจส่งมาปั๊บเนี่ยมีนาเท่าไหร่สมมติว่าบางทีเนี่ยถ้าประกันชดเชยดีๆเนี่ยนะ ผมไม่ให้เช่าแล้วนะ
อืม
แทนที่ผมจะเก็บค่าเช่านาแล้วไม่รู้เมื่อไหร่บางทีเกิดนาจะขายขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ออกไม่ออกผมไปเอาเงินจากรัฐบาลดีกว่าเพราะผมมีนา แล้วข้าวไม่ได้ทำอ่ะ อันนี้มันเกิดขึ้นเยอะเลย วันนี้ที่ชาวบ้าน
อ๋อแสดงว่าประสิทธิภาพการผลิตข้าวก็จะลดลงถ้าเกิดทำแบบนี้ต่อไป
เป็นเป็นไปได้ด้วยฮะเป็นไปได้ด้วยแต่ที่สำคัญคือว่าราคาข้าวในตลาดโลกไม่ขึ้น
อืม
ก็ทำจนราคาข้าวไทยราคาต่ำกว่าเวียดนาม
ร่วง
ซึ่งไม่เคยนะตั้งแต่เป็นประเทศไทยมานี่ราคาข้าวไทยต้องสูงกว่าเวียดนามตลอดเวลาอย่างน้อยๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ปรากฏว่าเที่ยวนี้ล่าสุดตอนปลายรัฐบาลที่แล้ว ข้าวเวียดนามราคาสูงกว่าข้าวไทย เคยมีไหมและราคาการส่งออกข้าวเวียดนามจ่อข้าวไทย ซึ่งไม่เคยมีฮะ ของเราชนะเวียดนามอย่างสองเท่าอะไรขึ้นไปราคาข้าวก็สูงกว่าแต่ปรากฏว่าระบบประกันที่รัฐบาลที่แล้วทำนี่แหละก็เลยทำให้ราคาข้าวไม่ขึ้นชาวบ้านขายข้าวกันเกวียนละ หกพัน เจ็ดพัน มันเท่ากับขายข้าวชนต้นทุนแล้วมันจะอยู่ยังไงทำนาฟรี
แล้วการจำนำกลัวเรื่องของการสวมสิทธิ์กลัวเรื่องของการทุจริต
อ๋อมันแน่นอนครับมันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอกแต่เราได้ผ่านการทำงานมาอย่างตอนนั้นก็มีทีมของท่านรองชิดชัย ก็ส่งทีมตำรวจกับมหาดไทยเข้าไปควบคุมการการจำนำเนี่ยเราก็เห็นหมดละเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เราก็จะใช้ทีมในการที่จะป้องกันการโกงการอะไรประกอบด้วยแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเครดิตการ์ดชาวนามันจะเป็นระบบที่มันมันมันตรวจสอบกันเองตัวเลขมันจะถูกตรวจสอบกันหมด นะ
ทำไมต้องมีเครดิตการ์ดชาวนา
เมื่อก่อนเนี่ย
ก็ใส่ไว้ให้เจ็ดหมื่น
ถ้าพี่น้องไปเนี่ยต้องไปกู้หนี้มาไปขอซื้อปุ๋ยจ่ายทีละงวดนี่ไม่ต้องเดินไปเลยอย่างสง่าผ่าเผยเลย
ดอกเบี้ยร้อยละยี่ ดอกเบี้ยร้อยละยี่
ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการปัจจัยการผลิต เมล็ดพันธุ์บ้าง ปุ๋ยบ้างยาฆ่าแมลงบ้างน้ำมันซื้อ เติมแทรกเตอร์บ้าง พวกนี้เนี่ยบางทีกว่าข้าวจะออกเนี่ย คือเขาหมุน ขอบชนขอบเขาต้องกินทุกวันน่ะ แล้วมันจะหมุนอย่างนี้เนี่ยมันก็ไปกู้เงินนอกระบบพอกู้เงินนอกระบบเนี่ยต้นทุนมันก็สูงขึ้น นะครับดีไม่ดีต้องเอานาไปจำนำพอนาไปจำนำเดี๋ยวนาหลุดอีก เดี๋ยวถ้าเรามี credit card เนี่ยเราก็จะไปให้เขาเยอะ ให้เขาเฉพาะ
วงเงิน
วงเงินที่ใช้ในการซื้อปัจจัยการผลิตเท่านั้นไม่ใช่ไปซื้อเสื้อผ้า ไปซื้อไอ้รถมอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นใช้เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นเองเราก็จะมีร้านค้าผู้ที่เนี่ยพวกนี้มามามาผูกมันเหมือนกับว่าเอาป้าย ร้านปุ๋ยนี้รับ รับ credit card ชาวนา ก็ร้าน ชาวนาเห็นร้านปุ๋ยนี้รับก็ไปซื้อปุ๋ยจากร้านนี้แทนที่จะต้องไปนั่งไหว้เอ้ยเถ้าแก่ขอยืมปุ๋ยก่อนได้ไหมครับ เถ้าแก่บอกอ้าวร้อยละยี่ มันก็ต้องจอมจ่าย แต่วันนี้ถ้าบอกเป็นแบบนี้เอา credit card วางตึ้มอ่าขอปุ๋ย สิบกิโล ก็เอาใส่รถให้เซ็นชื่อครับเรียบร้อย มันก็ ไม่เป็นไรเลยคือทางรัฐบาลก็โดยองค์กรที่จัดให้ก็จ่ายให้ก่อนหรือไม่รัฐบาลก็ขอเครดิตแทนประชาชาวนาเลย บอกเอา ปุ๋ยจะเข้าระบบไหม อ่าเข้าระบบ จ่ายอ่ามาวางถ้าหลังจากเซ็นแล้วสามเดือนเอาเงิน แล้วแต่รัฐบาลจะเป็นรัฐบาลสามารถช่วยเจรจาแทนชาวนาชาวนาตัวเล็กๆเจรจาไม่เป็น
ส่วนเรื่องกองทุนน้ำมันณวันนี้เราคุยกันการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันในส่วนของเบนซินลดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ทำไมต้องไปลดการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันด้วยเพราะว่าน่าจะมีเงินเอาไว้ในงานบริหารพลังงานในอนาคต
คืออย่างนี้ อืมก็เพราะว่าเอ่อเราต้องถือว่าเป็นมาตรการชั่วคราว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เพราะประชาชนเดือดร้อนจากค่าครองชีพที่สูงมานานละ เพราะว่าที่ผ่านมาการควบคุมค่าครองชีพเนี่ยมัน มันไม่ได้เต็มที่ก็ค่าครองชีพมัน shoot up ขึ้นเร็วมากเมื่อเร็วมากเนี่ยวิธีการก็คือกระชากลงอะไรเอาลงได้ลงให้หมดก่อน จนแข็งแรงแล้วจะค่อยปรับใหม่ก็ไม่เป็นไร แต่ต้องให้แข็งแรงก่อน
อันนี้คือไปเป็น offset ตัวเงินเฟ้อที่จะขึ้นด้วยถ้าเกิดเรามีการปรับขึ้นค่าแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่าครองชีพก็จะได้ไม่สูงมากนัก
ถูกต้องครับ
คนจะไม่หันไปใช้เบนซินแทนแก๊สโซฮอล์พลังงานทดแทนที่เราเคยพยายามผลักดันมา
เออเราเราก็กำลังปรับให้ให้ให้ปรับ balance กำลังจะดูเรื่องแก๊สโซฮอล์ด้วยอีกตัวหนึ่งเหมือนกันกำลังดูแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอะไรทำได้ทำก่อน
ครับ
คือลดค่าครองชีพก่อนนะอย่าเพิ่งไปลงรายละเอียดมากอย่างน้อยๆคือกระชากค่าครองชีพให้คนไทยได้หายใจได้สักเฮือกใหญ่ๆและพอเราแข็งแรงแล้วค่าของรายได้ขั้นต่ำขึ้นมาแล้วเงินเดือนขึ้นมาแล้วเกษตรกรขายข้าวได้แล้ว การเศรษฐกิจในประเทศมันเดินหมุนเวียนแล้วรายได้ดีแล้ว เขาไม่สนใจหรอกเล็กๆน้อยๆแต่ว่านี้มันรายได้ไม่ดี ทุกอย่างมีความหมายทุกบาทมีความหมาย
เพราะฉะนั้นจึงนำมาซึ่งของโครงการบ้านหลังแรกที่จะมีอีกรถคันแรก
ครับ อันนั้นคือคือบ้านหลังแรกรถคันแรกเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจ
ลดภาษีอีกแสนหนึ่ง
อันนี้คือแรงจูงใจจูงใจเพื่อให้คนได้คิดสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเอง ถ้าเมื่อแรงจูงใจมีความขยันหมั่นเพียร ความที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะสูง เมื่อสูงปุ๊บเนี่ยมันมีแรงจูงใจคนเราเนี่ยมันวันวันหนึ่งถ้าอยู่ไปแบบไม่มีความหวังเนี่ย มันอยู่รอวันตายอ่ะ แต่ถ้าคนมันมีความหวังเนี่ยมันอยู่แบบชนิดที่มันมองเห็นอนาคตก็อยากจะสู้อยากจะทำอันนี้คือการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจทางอ้อมเลยนะ
ครับ
คืออย่าไปมองอะไรชั้นเดียว มองอะไรชั้นเดียวนี่ไม่ทันโลกจริงๆ
อย่างนี้เรียกว่าเป็นนโยบายประชานิยมไหมครับ
ไม่ใช่ คำนโยบายประชาชนนี่คือลดแลกแจกแถมโดยไม่หวังผลอะไร เขาเรียกประชานิยม นโยบายแบบนี้เขาเรียกเป็นนโยบายเพื่อ กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่าง อย่างเชื่อมโยงกัน นะครับยกตัวอย่างง่ายๆหลักมันก็คือลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาสหลักสามข้อแค่นั้นเอง ก็เหมือนเรามีบริษัทบริษัทหนึ่งมันเจ๊งอยู่ อยากจะทำไงให้มันฟื้นได้ ต้องลดรายจ่าย ลดรายจ่ายลดหมดเลยได้ไหมมันลดได้ไหมไม่หมดเพราะยังต้องจ้างคนงานก็ต้องมีค่าคนงาน ต้องมีเปิดต้องเปิดไฟทำงานก็ต้องมีค่าไฟแต่ว่าเปิดอย่างประหยัด จ้างเท่าที่จำเป็น ก็ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็คือว่ารายได้ที่ทำมาอยู่เนี่ยน้อยไป เมื่อน้อยไปเมื่อน้อยไปมันไม่พอมันขาดทุนอยู่ก็ต้องหารายได้เพิ่มอย่างเช่นเคยผัดก๋วยเตี๋ยวขายเอ๊ะขายขนมด้วยได้ไหมเพื่อมันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกก็นั่นคือหลักการ เมื่อรายได้แล้วโอกาสแค่นี้ยังไม่พออีกต้องเพิ่มโอกาสในการทำอย่างอื่นใหม่เอ้าเปิดเออ ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขายขนมหน้าร้านแล้วยังไม่พอทำหวานเย็นใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกไปขายข้างนอกร้านเลยได้ไหมมันก็จะมีโอกาสใหม่ก็รายได้ก็เพิ่มมากขึ้น คนไทยนี่ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ได้นะ คือเฮ้ยเงินมันตรงนั้นมีแค่มาแบ่งผมดิไม่ใช่นั่นไม่ใช่คนไทยจริงๆ คนไทยก็บอกว่าให้มันมีเหตุผลเพราะเขาก็ยังมองส่วนรวม ว่า อย่างนี้มันหมดอย่างกองเงินกองทุนเนี่ยเราก็ประกาศชัดว่าเป็นการกระชากเศรษฐกิจลงมา
ครับ
เมื่อลงมาแล้วเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจกลับคืนไปเนี่ยก็ค่อยๆทยอยเก็บมาใหม่ได้เช่นว่าเอาออกไปเจ็ดบาทก็อาจจะเก็บมาที่บาทถึงสองบาทสามบาทซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนเนี่ยเวลาถึงเวลาที่จะต้องพยุงจริงเนี่ยมันก็ติดลบ
อืมครับ
ทุกครั้งอ่ะมันคือการหมุนเงินธรรมดารัฐมีกำลังหมุนเงินได้มากกว่าในขณะที่ประชาชนยังลำบากอยู่ทำไมรัฐยอมเหนื่อยได้ไหมให้ประชาชนเขาสบายหน่อยได้ไหมและพอประชาชนเขาสบายแล้วรัฐก็ได้กลับคืนมามัน มันอยู่ที่กำลังไงรัฐบาลตัวใหญ่กว่าประชาชนตัวเล็กกว่า
ครับ
และคนตัวเล็กกำลังป่วย ก็ต้องรีบเอาภาระทั้งหลายออกจากคนที่ป่วยก่อนถ้าเขาแข็งแรงแล้วเขาก็รับภาระต่อไปได้
และการบริหารทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีแนวคิดว่าจะเอาไปลงทุนนู่นลงทุนนี้แบงก์ชาติยังคัดค้านอยู่มุมมองยังไงครับ
ก็ต้องถามก่อนว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติทำตรงเนี้ย เป็นยังไงบ้าง เช่นว่า คือเราพยุงค่าเงินบาท โดยการ ขายเงินบาทออกซื้อดอลลาร์เข้า
พอเงินบาท พอเงินบาทแข็งปุ๊บก็เอาเอาเงินที่มีอยู่ไปซื้อดอลลาร์เข้ามา
ขาย ซื้อดอลลาร์เข้ามาที่
ทำให้เงินบาทอ่อนลงไป
วันนี้และผลท้าย ผลท้ายก็คือว่า ถ้าลองเมื่อเราลองลองลอง settle สุดท้ายแบงก์ชาติขาดทุนบักกลก เพราะอะไรเพราะดอลลาร์มันได้ดอกเบี้ยนิดเดียวแต่เงินบาทที่เขาที่ขายออกไปเนี่ยต้องกู้ บาทในประเทศไปขาย ดอกเบี้ยสูงกว่าเยอะ และยิ่งเราบอกว่าเออเราจะต้องทำให้บาทแข็งตลอดเวลาหรือบาทกับดอลลาร์ใกล้เคียงกันตลอดเวลาเนี่ย ก็ยิ่งทำให้มันขาดทุนตลอดมันมีวิธีบริหารการจัดการตั้งหลายอย่างอันนี้ต้องคุยกันนะ
คุยเรื่องนโยบายมาทั้งหมดเนี่ยท่านบริหารจัดการหรือว่าประสานงานกับทางท่านนายกยิ่งลักษณ์ยังไงในแง่ของการ
ก็
ให้ข้อมูลหรือว่า
เมื่อก่อนนี้เราคุยกันกับทางฝ่ายวิชาการ
ครับ
นั่งคุยกันคุยกันแล้วก็ แล้วผมจากประสบการณ์ที่ผมเดินทางรอบโลกเนี่ยส่งผมมาเรียนหนังสือเนี่ยผมก็เลยเรียนทั่วโลกเรียนแล้วมีอะไรดีๆก็เอากลับไปให้ประเทศไทย
นโยบายต่างๆออกมาเหมือนกับว่าออกมาจากท่านเพราะว่าท่านเป็นคนที่
ก็ทักษิณคิด
เพื่อไทยทำ
เพื่อได้ทำ
มีคนบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนายกคือท่านแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นเลขา
ไม่ใช่ผมเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือน encyclopedia นะฮะถ้าอยากเปิดก็เปิดไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิด encyclopedia เพียงแต่ตั้งไว้จำตำตา ตั้งไว้ตำตาให้รู้ว่ามีอยู่ อยากเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิด encyclopedia ไม่สามารถจะไปบอกว่าเฮ้ยเปิดผมหน่อยสิวันนี้ต้องเปิดผมไม่ใช่มันพูดไม่ได้
แล้วถ้าไม่ได้ไปโทรไปแนะนำคุณยิ่งลักษณ์ว่าต้องทำแบบนู้นแบบนี้หรือว่าเมื่อต้องการ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วผมก็เดินทางตลอดผมจะไม่รู้ว่า
ติดต่อกลับมา
กำลังมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิดมีประเด็นบางอย่างที่เขาอยากถามก็โทรมาถาม ถามได้อยู่แล้วเพราะปกติเนี่ย ไม่ต้องมีการเมืองก็โทรคุยกันทับพี่น้องอยู่แล้ว นะ